สำหรับคลิปนี้ต้องบอกว่างูมาผ้าหลุดแหมปกติถ้าเป็นกับสาวๆเขามักจะบอกว่าเงินมาผ้าหลุดโดยเฉพาะสาวใจถึงทั้งหลายแต่รายนี้ขอบอกว่าไม่ใช่นะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นที่ลำน้ำสายหนึ่งแถบชายแดนติดประเทศเพื่อนบ้าน อากาศร้อนอบอ้าวแม่ร้อนอย่างนี้อย่างไรก็ขอแชทขอไลค์ขอไลน์ขอแชร์เอาเฟซก่อนแหมเล่นโทรศัพท์เล่นไปเล่นมาก็ร้อนที่ว่าเลยครับแล้วแม่อรชรก็ลงเล่นน้ำ เอ๊ะนั่นอะไรเอ๊ะนั่นอะไรจ้องดูใกล้ๆงูชัดๆงูนี่ว่าอ้าวแล้วใครจะอยู่ดำผุดดำว่ายให้งูมาฉกได้อย่างไรไปดีกว่าค่ะคุณขา พอขึ้นฝั่งได้ก็ใส่เกียร์ร้อยไอ้ผ้าผ่อนที่หลุดร่วงก็นั้นลืมเลยแม่จะรีบไปจะรีบไปไหนเอามากลับมาเอาผ้าถุงก่อนแม่งูมาถึงก็ผ้าหลุดเลยงานนี้ตัวใครตัวมันนะครับ